สวัสดีค่ะสำหรับจังหวัดพะเยานะคะใน อีกไม่กี่วันนี้นะคะก็จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะคะก็คือในวันที่16กันยายน2554นะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้กำหนดการจัดกิจกรรมเลี้ยวหลังแรหน้า50ปีกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะคะซึ่งในลักษณะงานก็จะเป็นการลํำลึกถึงความหลังของ โครงการพัฒนาชุมชน,นะคะว่าเราได้มีการทํางานและการพัฒนาในชุมชนเป็นอย่างไรใน50ปีที่ผ่านมาซึ่งในงานนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยการจัดนิทศการนะคะของอ,องค์กรที่อยู่ในความกํากับดูแลและการร่วมพัฒนาของเราประมาณ8-9ถึงองค์กรนะคะซึ่งกิจกรรมทั้งหลายนี่จะอยู่ในซุ้มนิทรรศการของทั้ง9อง้าองคเภอนะคะที่เราจะมีอยู่ ในนั้นก็จะประกอบไปด้วยนิทรรศการของศเศรษฐกิจพอเพียงนิทรรศการของการจัดงานโอท็อปนะคะนิทรรศการของการจัดงานกองทุนหมู่บ้านนะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นการพัฒนาและงบประมาณตัวนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากอากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองของจังหวัดพะเยานะคะในการจัดงานครั้งนี้แล้วกอ็อีกส่วนหนึ่งนะคะเราที่สําคัญเลยเราก็มีการจัดาราลึกถึงผู้ร่วมรับ ของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่รวงรับไปแล้วแล้วก็มีการจัดกิจกรรมทางพิธีสงฆ์นะคะค่ะในางานนั้นนะคะที่สําคัญก็จะมีการราลึกถึง,งความหลังของโครงการพัฒนาชุมชนโดยการเชิญนะคะเชิญปูชนียบุคคลซึ่งท่านได้ เกษียณอายุราชการไปแล้วแต่เราก็พยายามนะคะได้เชิญชวนให้ท่านเหล่านี้ได้กลับเข้ามาแล้วก็จะมาล่ำสู่ให้รุ่นน้องๆฟังนะคะว่าในงานพัฒนาชุมชนมีความหมายมีคุณค่าอย่างไรนะคะที่สําคัญนะคะออนอกจากตัวนี้แล้วนะคะเราก็จะมีการล้ำลึกถึงผู้ล่่งรับด้วยการทางด้านศาสนานะคะแล้วก็จะมีการอ,อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่่งรับไปแล้ว ทีนี้ในเวทีเสวนาน,นะคะจะประกอบไปด้วยสิ่งที่กรมการพัฒนานชนได้ประกอบกิจกรรมหรือการทํางานพัฒน,นาในชมุมชนมาแล้ว50ปีตรงนี้ก็เป็นส่วนสําคัญนะคะเป็นหัวใจของงานการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งประธานในพิธีนะคะจะตั้แก่ท่านนิสิตจันสมบงท่านรองอธิบดีกรมการพัฒน,นานชมุชมชนท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน ซึ่งในงานก็จะมีกิจกรรมหลากหลายและที่สําคัญด้านานอกของงานนะคะที่เราได้ที่ได้แจ้งไปนำเรียนไปในช่วงแรกแล้วก็คือมีการจัดเทศากาลของแต่ละอําเภอซึ่ง ตรงนี้แต่ละอำเภอก็จะเอากิจกรรมต่างๆที่ย้อนอดีตมาให้พวกเราได้ดูได้ชมนะคะว่าเขาได้ทํางานอะไรไปแล้วบ้างน,นะคะอีกส่วนหนึ่งที่สาคัญก็คือมีการแสดงวัฒนธรรมซึ่งเป็นเรายกวัฒนธรรมของไทยลื้ออาเภอเชียงคานะคะมาไว้ที่ใต้ต้นจาจุลีที่หน้าศาลาประชาคมซึ่งตรงนี้ท่านก็จะได้จับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินวัฒนธรรมของไทยลื้อนะคะถ้าท่านได้มาลองชมดูแล้วก็จะเห็นนะคะว่ามันมีความหลากหลายมีความ น่ารักมีความน่าสัมผัสอย่างไรและก็ที่สำคัญวันศุกร์นะคะเชิญชวนท่านประชาชนและข้าราชการที่อยู่ของจังหวัดเชียาได้มาจับจ่ายใช้สอยสินะค้าโอท็อปซึ่งจะได้จําหน่ายแสดงและจําหน่ายในเต็นท์ของแต่ละอำเภอรอบๆบ,บริเวณงานซึ่งในงานของเราจะาจับตั้งแต่7จ็ดโมงเช้าจนถึงเย็นนะคะเว,เวลาราชการก็คือประมาณ4ีโโ<อ>่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะท่านก็สามารถจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของสินค้าโอท็อปได้ thank <laughs> you